สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการอัปเกรดตัว Line Message นะครับที่ประกอบร่างสร้างข้อความ Line Message ด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ Quick Reply เข้าไปนะครับด้วยฟังก์ชันง่ายๆจากเรานะครับก็สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ 2 คลิปก่อนหน้านี้นะครับได้มีการอธิบายเรื่องของการใช้งานการอัปเกรดข้อความ Line Messaging นะครับด้วยการเพิ่มฟีเจอร์ตัว Quick Reply เข้าไปด้วยฟังก์ชันของเรานะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งคลิป แล้วก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับในซีรีส์นี้นะครับสำหรับเรื่องของการอัปเกรดการส่งข้อความด้วย Apps Script นะครับเนาะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการใช้ Library ก็วิธีการใช้งานก็จะทำให้โค้ดของคุณเนี่ย clean ขึ้นเนาะก็หมายความว่า เมื่อ เราเพิ่ม Library ลงไปในโปรเจกต์ของ Apps Script แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องวางโค้ดด้านล่างหรือด้านบนหรือตรงไหนๆใน Apps Script Project นั้นนะครับ แล้วก็ส่วนการนำไปใช้นะครับ ก็เมื่อทำการ add library แล้วก็ทำการอ้างอิงถึงตัวชื่อ library เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นขั้นตอนเป็นสเต็ปละกันนะครับ โดยผมขอพาไปดูในส่วนของเนื้อหาบนเว็บไซต์ก่อนนะครับสำหรับที่เป็นเนื้อหาเพื่อผู้ติดตามนะครับเนาะ อันนี้เลยครับที่เป็นหัวข้อ Library ประกอบร่างสร้างข้อความกับ Quick Reply ด้วย Apps Script ที่ตั้งค่าบน Google Sheet นะครับ ก็ฟีเจอร์ยังเหมือนเดิมครับทุกอย่างเนาะแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดเนาะจากตัวสคริปต์ที่เราต้องแปะโค้ดทั้งหมด ให้กลายเป็นการเรียกใช้ Library ของตัว Google Apps Script นะครับ ซึ่ง การใช้งานตัว Library ก็จะอ้างอิงถึงตัวโครงการหรือโปรเจกต์ที่ทางเราสร้างขึ้นไปให้นะครับเนาะ ก็ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ก็คุณสมบัติเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็เพิ่มฟีเจอร์เรื่องของการตอบกลับด่วนหรือ Quick Reply ให้ผู้ใช้งานหรือเพื่อนหรือลูกค้าของท่านเนี่ยสามารถกดเพื่อส่งคำถามเข้ามาได้อย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็คุณสามารถตั้งค่าต่างๆได้บน Google Sheet เหมือนเดิมครับ ด้วยเทมเพลตตัวเดิมเลยเนาะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ แล้วก็ wrap up กันอีกทีหนึ่งก็คือ สามารถใช้Action Type ได้ทุกประเภท ในส่วนของ Quick Reply Action Type ที่ LINE ให้ใช้งาน วิธีการครับ ผมจะมีเขียน step หรือขั้นตอนเอาไว้หมดละว่าเริ่มต้นใช้งานเนาะวิธีการใช้ Library นี้ในโปรเจกต์ของคุณนะครับ ก็ให้ทำการคัดลอกตัวscript ID นะครับเอาไว้เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปติดตั้งทีละ step เลยเนาะ ขออธิบายตรงนี้ก่อนเนาะการติดตั้งนะครับ วิธีการใช้ Library ในโปรเจกต์ Google Apps Script เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเนาะทำตามเลยครับนะเดี๋ยวผมทำตามเลย ก็อันนี้ผมขอลบออกก่อนละกันนะ จะได้เห็นขั้นตอนนะครับนำ Library ออก แล้วก็อัปเกรดจากสคริปต์เดิมนะครับเนาะก็เซฟเข้าไป เขาก็บอกว่าให้เราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาอ่ะผมก็เข้าไปที่ตัวโปรเจกต์หรือโครงการนะครับ แล้วก็คลิกที่ Library ในแท็บด้านซ้ายเนาะก็คือตรงนี้นะครับซ้ายมือตรงนี้เนาะ คลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีให้เพิ่ม Library นะครับ แล้วก็ให้ใส่รหัสสคริปต์นะครับ ก็ คัดลอกผมก็มาคัดลอกตรงนี้ รหัสสคริปต์ ID เอามาวางนะครับ แล้วก็กดปุ่มค้นหา นะครับ เนาะ ค้นหาหรือ look up นี่แหละนะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ปัจจุบันนะทำณวันที่ทำคลิปตอนนี้เป็นเวอร์ชัน3นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ แล้วก็ตั้งค่าตัวระบุ เช่น Line Quick Reply Library เนาะซึ่งมันจะขึ้นไว้ default อยู่แล้ว เป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ เนาะก็คือคำว่า Line Quick Reply Library นะเพื่อจะไปอ้างอิงถึงตัว Library ภายในโครงการนะครับ ก็กดเพิ่มเลยครับ เนาะ แค่นี้ครับ เนาะคลิก Add เป็นอันเสร็จสิ้นตอนนี้ โปรเจกต์ของคุณก็จะรู้จักตัว Library ที่ชื่อว่า Line Quick Reply Library แล้ว นะครับ แล้วก็ผมขอพาเข้ามาดูที่เดิมนะครับ ตัว 3 บรรทัดเดิมเนาะ ส่วนนี้ นะครับ ก็ยังใช้งานเหมือนเดิมครับ อ้างอิงไปที่ตัวQuick Reply Sheet ID ที่คุณคัดลอกหรือ cloning ตัว Google Sheet ของเรานะครับ ไปสร้างเป็น Google Sheet สำหรับตัว Quick Reply ของคุณเนาะ แล้วก็ Quick Reply ID ก็ ตัวนี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับ เพื่อส่งเข้าไปยังฟังก์ชันนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ได้ทั้งกรณีที่ถ้ามัน เป็นค่าตายตัวคุณก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นค่าแปรผันนะครับ ตามข้อความที่จะตอบ ก็ต้องมีการไปเซตค่าในส่วนของ Google Sheet ในส่วนของคำตอบไปก่อนเนาะเพื่อให้มันแปรผันตาม แล้วก็ไปดึงในค่า role หรือ อะไรก็ตามที่คุณเซตเอาไว้เนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับ ส่วนสำคัญก็คือบรรทัดที่ 3 เรายังใช้ตัวแปรตัวเดิมเนาะแต่สิ่งที่จะต้องทำเพิ่มก็คือเราจะต้องอ้างอิงไปถึงตัว ชื่อ library ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ โปรเจกต์นี้เอาสคริปต์ที่เคยแปะเอาไว้ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาใช้ library แทนก็พิมพ์เลยครับ line เนาะมันก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น guideline ให้เราใช้ขึ้นมาเนาะ ก็กดเข้าไปที่ line quick reply library เนาะ พอเราพิมพ์คำว่า line เข้าไปเนี่ย มันก็จะเด้งเป็นเหมือนกับ guideline ขึ้นมานะครับ หรือจะพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับเนาะอ่ะผมใช้วิธีการคลิกตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ dot นะครับ ตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ชื่อฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือ create message with quick reply นะครับ แค่นี้เลยครับ เสร็จ ทำการเซฟ นะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวฟังก์ชันจาก library ตัวนี้นะครับ ก็จะ return ค่าออกมา แล้วผมก็ใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า final message with quick reply เข้าไปรับค่านะครับ เนาะแล้วก็นำค่ามาประกอบร่างตัว payload นะครับ แล้วก็ของผมก็ไปเรียกตัว fetch line endpoint ที่ใช้งานเนาะ ตัวนี้เนาะ แค่นี้เลยครับ เนาะทีนี้ เราไปดูกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าจอบน LINE บนโทรศัพท์นะครับ เมื่อกี้เซฟแล้วนะครับ ก็ผมลองกด run เลยนะครับ ทันทีทันใดเลยครับ เมื่อ Google Apps Script ทำงานสำเร็จนะครับ ก็จะมีข้อความพร้อมกับ Quick Reply ที่เป็น Quick Reply ID ที่ 4 แสดงขึ้นมา แบบนี้เลย นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูแล้วกันว่าในส่วนของตัว Google Sheet ที่ตั้งค่าไว้เนาะ Sheet Google นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้ เนาะก็คือ QR 004นะครับ แล้วก็ มีการใช้ 3 action นะครับ ก็คือ dt 1 dt-1 dt-2 dt-3 นะครับ dt ก็จะอ้างอิงไปที่ sheet date time picker เนาะ เหมือนคลิปใน EP 2 ครับ ซึ่ง ตอนนี้มันมีการแก้เรื่องของ ฟังก์ชัน initial แล้วก็ max แล้วก็ค่า min ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้วันที่ 23 เดี๋ยวผมแก้เป็นวันที่เริ่มต้นวันที่ 23 แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ เวลาเริ่มต้นเนาะประมาณนี้ ค่า min ก็ใช้เป็น 23 เหมือนกันก็คือวันปัจจุบันนะครับ ผมก็ทำการเซฟเนาะ ขอกลับไปรันที่ โปรเจกต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มัน สร้างตัว Quick Reply ขึ้นมาใหม่ด้วยค่าใหม่ นะครับ แล้วก็ผมกดเข้าไปที่วันที่ลงทะเบียนนะครับ สคริปต์ชุดนี้นะครับ อ้างอิงไปที่ตัว GOOGLESHEETS ตัวนี้นะครับ ในส่วนของ action แรกเนี่ย จะมีค่าเริ่มต้นที่วันที่ 23 เดือน 3 นะครับ โหมดเป็นเดทเนาะ แล้วก็ min ที่เลือกได้ก็คือวันที่ปัจจุบันเนี่ย นะครับ max ที่เลือกได้คือ 31 มีนา อ่ะไปดูที่หน้าจอเนาะ เราจะไม่สามารถเลือกวันที่ย้อนหลังไปได้นะครับเนาะมันก็จะเด้งกลับมาแบบนี้เนาะ แม้แต่เดือนก็เช่นกันเนาะ แล้วก็ถ้าเราเลือกวันที่เนาะในช่วง ระหว่าง min กับ max ก็ไม่มีประเด็นนะครับ แต่ถ้าเราเลือกมากกว่าหรือน้อยกว่าตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ มันก็จะดีดกลับมาในเนาะ ลักษณะของการตั้งค่า initial แล้วก็ min แล้วก็ max ที่ผมติดค้างเอาไว้ใน EP ที่2เนาะก็น่าจะเคลียร์กันใน EP นี้ไปเลยทีเดียว นะครับ ในส่วนของ วันก็ไม่มีประเด็นเนาะเดี๋ยวผมมาดู เรื่องของเวลาอีกทีหนึ่งอะ ผมกดเข้าไปที่ Quick Reply Action ที่2 Item ที่ 2 ที่เขียนว่าเวลา ลักษณะเดียวกันครับ ค่า Initial เป็น 14.30 นะครับเนาะหน้าจอก็แสดงขึ้นมาเป็น 14.30 ครับ ค่า min ที่เลือกได้เป็น 14.00 เนาะผมก็จะไม่สามารถเลือก 13.30 ได้เนาะมันจะตั้งค่าขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะดีดไปที่ค่า min เอาไว้ที่ตั้งไว้นะครับ หรือ จะเลือกเป็น 18 ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะมันจะเกินค่า max เนาะลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ เช่นเดียวกันกับตัววันและเวลานะครับ ตัวที่เป็นโหมดdate time เนาะ ก็คือให้เลือกทั้งวันแล้วก็เวลา ผมก็จะไม่สามารถเลือกย้อนต่ำกว่าปัจจุบัน วันที่ปัจจุบันได้ หรือเลือกไปไกลกว่าวันที่ 31 มีนาก็ไม่สามารถทำได้ โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับส่วนที่ติดค้างกันไว้ นะครับ อ่ะ ก็น่าจะครบนะครับ แล้วก็ผมมีเขียนตัว วิธีการใช้งานเอาไว้ที่ ในส่วนของเนื้อหาเพื่อผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description นะครับ ในนี้จะบอกทั้งหมดนะครับว่า library จะต้องเรียกไปที่ script ID คือ ID อะไรนะครับ แล้วก็จะมีขั้นตอนทุกอย่างนะครับ รวมไปถึงจะมีตัว Google Sheet Template ด้วยเนาะสามารถคลิกเพื่อไปเปิด Google Sheet ตั้งต้นได้นะครับ แล้วคุณก็ทำการโคลน Google Sheet ตัวนี้ไปตั้งค่าเพื่อใช้งานเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเรียกใช้งานนะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยน ตัว Google Sheet Spreadsheet ID เนาะเดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตรงส่วนนี้นะครับ ให้เป็น Sheet ID ของคุณที่คุณโคลนนิ่งไปเนาะ แล้วก็จะมีตัวอย่างการใช้งานให้เห็นนะครับเนาะแล้วก็อธิบายให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปทำการตัดต่อแล้วก็โพสต์ขึ้น YouTube เป็นที่เรียบร้อยก็ ผมจะทำการเพิ่ม ตัวคลิปลงไปให้ในท้าย คอนเทนต์อันนี้ละกันนะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับเนาะสำหรับเรื่องของ Library สำหรับการอัปเกรดข้อความ เนาะของ Line Messaging API ให้คุณสามารถใช้ตัว Quick Reply Action ได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดตามนะครับ ถ้าคุณอยากเข้าถึงตัวสคริปต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ก็ให้กดติดตามช่องเราเอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถกด ลิงก์ที่ description เพื่อเข้าถึงเนื้อหาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ